ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ขอเรียนเชิญ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปทานสมา สาธุ พรหมาจโลกาธิปติ วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติ สัมปติสิทธิยาสัพพโลกาวินาสายะ สัพพพยวินาสายะเมตังภูธรรมสายะเมตังภูธรรมังคลัง
สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังสมันตาอนุปริเยยุงนิโปเสเยมังมเนเวเสสุเตจันตารโภสุตเมวะปิมาทตินาตาตา ทินังตุเทนะตาเจตุงทเนนวาตัสมาโนพุทเทธัมเมจะสังเกจะติโรสันตังวิเวสเย ตาสังฆเต จาราสุปฏิทิตาสิติตา ธัมมนิยามตาสัพเพธัมมาอนันตยานามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนะสลายตนะปัจจยาปัสโสปาทานะอุปาทานปัจจยาภโวปเทวตาสัพพธัมมาสันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ อาเวนัสตาโสติ ภาวันตุเต
ปูเชมะ อิมานิมยังพันเต ภิกขุสังฆสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร จงรับ ภัตตาหาร กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายแก่นางจินตนา กล้วยไม้ ถ้ามีทุกข์
สาธุ ปฏิสังขาโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิ
ไปไว้ตรง ไปในฝาเลย ไปถวายที่เดิมนะครับ เอาดอกไม้เลยส่งดอกไม้เลยดอกไม้โน่นมีดอกไม้
วัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังอุปสมโมสุโข อาติเตสังอุปสมโมสุโข
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนลองของไป
โสยาติธัมโมจะยังนิทัสสิโตเปตานะปูชาจะกตาอุราราภะธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทาโสติภวันตุเต
ก็มี น้องด้าน ไหนพี่ไหม
บอกรอให้20 นาที
เอาไอ้ไหมมารู้แล้ว
ได้ ร่วมเวียน แห่ศพรอบ ฌาปนสถานด้วยครับ สำหรับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพที่นั่งอยู่ณมณฑลพิธีแห่งนี้ ในระหว่างที่ เจ้าภาพ นำศพ แห่รอบฌาปนสถานท่านทั้งหลายได้โปรดยืนขึ้นนะครับ ได้โปรดยืนขึ้นด้วยครับ สาเหตุที่ยืนนั้น หลายแห่งที่เราไปก็ส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้ ถูกคิดว่ายืนทำไมทำไมต้องยืน สาเหตุที่ยืนเจ้านะครับ เสร็จแล้วก็มีกระถางธูป แล้วก็มีรูป แล้วก็มีศพ ได้กางร่ม บางครั้ง จะกางไว้ที่กระถางธูปครับ โบราณท่านบอกว่าบางครั้งฝนตก จะเวียน อุตรวัฏ นะครับ ก็คือเวียนขวา รอบที่หนึ่งนั้นเป็นปริศนาธรรมสอนให้เราได้รู้ว่า สรรพสิ่งทั้งหลายนั้นล้วนแล้วแต่เป็นอนิจจัง อย่างคุณแม่จินตนากล้วยไม้สมัยเป็นเด็กๆคุณแม่ก็จะเป็นเด็กๆเหมือนกับเราท่านทั้งหลายที่ได้เจอ พอเวลาผ่านไปสังขารทั้งหลายนั้นก็จะ ชำรุดทรุดโทรมลงไปแต่เรามักจะคิดว่าสังขารของเรานั้นเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้น จริงๆแล้วเราเดินเข้าหาความตายทุกวินาที ที่สอง พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่า เมื่อสรรพสิ่งเป็นอนิจจังแล้ว สรรพสิ่งล้วนแล้วแต่เป็นทุกข์ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะมียศถาบรรดาศักดิ์มีตำแหน่งหน้าที่การงาน อย่างไรก็ตาม ล้วนแล้วแต่เกิดทุกข์ เพราะเรายังอยู่ในวังวนของวัฏฏะ คือต้องเกิดต้องแก่ต้องเจ็บและก็ต้องตาย เวลามีสุขนั้นทั้งทุกข์ทั้งสุข ก็ล้วนแล้วแต่สร้างความทุกข์ให้กับเรา บุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานและญาติของผู้วายชนได้นำศพเวียนรอบชาปนสถานในรอบที่สอง ให้เราท่านทั้งหลายที่กำลังยืนอยู่นี้ ใช้ปัญญาพินิจพิจารณา รอบที่สามนั้น พระพุทธองค์ได้ตรัสเอาไว้ว่าสรรพสิ่งทั้งหลายล้วนแล้วแต่เป็นอนัตตา คำว่าอนัตตาหมายความว่าไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตน คุณแม่จินตนานั้นขณะนี้ ยังมีสังขารอยู่ในหีบศพ อีกไม่กี่นาทีข้างหน้า สังขารของคุณแม่นั้นก็จะเป็นเถ้าถ่าน ลงปัตภีเหมือนกับที่มาใหม่ๆนั่นครับ ขอบพระคุณครับ นะครับได้โปรดมานั่งทางด้านนี้นะครับ ด้านขวามือของพิธีกร นะครับ พระสงฆ์ที่จะพิจารณาผ้าบังสุกุล รวมทั้ง ญาติสนิทมิตรสหายท่านผู้มีเกียรติ ที่มาให้กำลังใจ สำหรับบุตรธิดาเขยสะใภ้ที่ยังมีชีวิตอยู่ เข้าสู่ภาวะความพร้อม ทีมงานพิธีกร ก็จะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ เสวนาเล่าสู่กันฟัง แต่ว่า สิ่งใดที่พิธีกรกล่าวไป ท่านทั้งหลาย วันนี้ปกติ โดยทั่วๆไป เราท่านทั้งหลายที่อยู่ใน แต่คุณแม่จินตนานั้นมีลูกที่เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ไม่มีปัญหาอะไร คุณแม่จินตนาก็จะบริจาคไม่ต่ำกว่า 500,000 ไปจะต้องเอาจำนวนลูกจำนวนสามีบวกเข้าไปแล้วก็ไปหารจำนวนเงิน สมมติบริจาคไว้1,000,000ตัวเองด้วยเป็น6เอา6ไปหาร1 ล้านก็ไม่ถึง 500,000 เพราะฉะนั้นในกรณีนี้จะขอเป็นกรณีพิเศษไม่ได้ หลายท่านมาจาก ทุกสาร เจ้าหน้าที่ที่กองพระราชพิธีสำนักพระราชวังโดยมีคุณสุรสิทธิ์เนี่ยเป็นหัวหน้ากอง ก็บอกว่าบริจาคตั้ง 700,000 มีลูก8 คน แล้วก็ ลูก8บวกตัวเองอีก1เป็น9
รวมกัน
ก็ไปหารก็ไม่ได้หาร 700,000 ก็ไม่ได้ 500,000
ไปบวกเอาไปบวกรวม
คหบดีพ่อค้าประชาชนอาจารย์สัญญาใครก็ได้
ค่ะให้แยก
หาแยกนะครับตึก
แยกอนุโมท
อาคาร6
มีไม่มากมายอะไรนักนะคะก็ประกอบไปด้วย
ครับ
ทะเบียนบ้านของผู้ที่ขอ
แล้วก็ผู้ที่วายชนด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็
ลูกหลานของคุณแม่จินตนานั้น หลายท่าน ก็ไปเติบโต ใน ก็มีความรู้สึกว่าอบอุ่นใจนะ
เจ้าหน้าที่ได้จัดสถานที่ให้เรานิดนึงนะคะ
ครับ
จากชลบุรีมาจนถึงที่นี่ตั้ง104 สาขาตกตลอดเส้นทางแล้วก็ตกหนักมากนะคะที่บ้านดุงนี้น้ำท่วมถนนไปเรียบร้อยแล้ว
ตาจร นครพนม นครภาค ตลาด ชาติ คุณแม่สะใภ้
ที่เดียวก็เป็นช่วงที่ผู้เตรียม
แล้วก็ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชลบุรี นั่งได้ตอนนี้ทุกท่านได้ เรื่องคนก็ดี ผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีมาได้เลย ขณะนี้เวลาตามที่เบอร์ ก็ 13:36 น.ครับ
พูดคุย
พูดคุยเล่าสู่กันฟังหลาย ด้วยนะครับ
เชื่อว่าเวลาที่ไปที่ไหนแล้วก็มีเวลา
จึงไปคารวะศพ
ใช่ค่ะนะคะก็จะเป็นในแนวนี้มาตลอดนะคะหลายท่านนี่ไม่ทราบพอนั่งคุยกันเสร็จปั๊บเดี๋ยวไปไหว้ศพก่อน
ครับ ครับ ก็มี
บางคนยังไม่ทันได้ไหว้
สามีไปงานศพ
ค่ะ
กลับมาบ้านภรรยาถามว่าพ่อ <laughs> ก็เลยไม่ทราบว่าผู้ที่ตายไปนั้นน่ะเป็นผู้หญิงผู้ชายอายุเท่าไหร่ ตายด้วยโรคอะไร
คุยกันเพลินค่ะจนพระพุทธเจ้าสวดพระอภิธรรมจบก็ยังไม่ทราบนะคะว่าวันศพนั้นเป็นใครอย่างไรแต่ก็ยังดีค่ะที่ยังได้มาร่วมงานแล้วก็มาให้กำลังใจกับเจ้าภาพค่ะ
คุยกันเพลิน ครับ ประการที่สองอาจารย์สัญญา
ค่ะ
เราจะเห็นเสมอเวลาไปฟังพระสวดพระพิธรรม ที่จริงพระอภิธรรมเนี่ยก็มีหลายคนมาท้วงติงนะอาจารย์สัญญาผมไม่ได้ว่าอะไรนะ
ค่ะ
ผมมีอยู่20 ชั้น
เพราะฉะนั้นคือพวกนี้คือผู้ที่จะ
นี่เกิดเท่านั้นเลยครับเพราะยังมี ลูกหลานสามีภรรยาบุตรธิดาเขยสะใภ้และหลานและญาติผู้บังคับบัญชาเพื่อนพ้องน้องใช้น้ำใจกลุ่ม เช่นเวลาพระท่านยะถาวรีวหา พอพระจะขึ้นวัฏฐานยะถา พูดกันภาษาชาวบ้านว่ายะถาให้ถือสักจินตนากล้วยไม้ ดวงวิญญาณของคุณแม่อยู่ณสวงสวรรค์ชั้นใดภพใดก็เกิดมาร่วมอนุโมทนา ในพระไตรปิฎก ในบรรจุผู้รู้ในครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ถ้าเห็นของแท้ว่าถูกต้องแล้วจึงค่อยเชื่อ
ง่ายๆค่ะก็คือการศึกษานะคะเราสามารถสืบ
ขึ้นด้านหน้าลงด้านซ้ายลงด้านขวา แล้วประธานและประธานสงฆ์ลงจาก ฌาปนสถาน มีแม่ชีหรือผู้ทรงศีล แม่ชีและผู้ทรงศีลก็จะต่อ จากพระคุณเจ้า ต่อจากนั้นข้าราชการชุดปกติขาวและชุดเกียรติยศทุกสังกัดทุกกระทรวงทบวงกรม ขึ้นวางดอกไม้จันทน์
สถานนั้นแม้ว่าจะมั่นคงแข็งแรงถาวรนะแต่เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะมีฝนตกลงมาค่ะนะพื้นบันไดนั้นอาจจะลื่นนิดนึง
ต้องขอกราบขอบคุณนะครับ ไปยัง ท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะอาจารย์สัญญา
ค่ะมีใครบ้างเอ่ย
ครับ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจัดสาขาวรรณศิลป์ประจำปีพุทธศักราช 2556 ก็ประพลจาก เป็นคนประสานงานจัดทำต้นฉบับ นะก็มีตำแหน่งเป็นศาสตราจารย์เป็นด็อกเตอร์เป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ แล้วก็เป็นคุณหมออะไรมากมายลูกหลานนะครับเพราะฉะนั้น อันนี้คือผู้ที่ของเรา บูรพามหากษัตริย์ เป็นสมมุติเทพ สมควรจะเป็นของชำร่วยเราหรือไม่ อาภิ ที่ระลึกพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นเนื้อนาบุญของโลกเป็นสัพพัญญู รู้แจ้งแทงตลอด ไม่มีบุคคลใดเหนือไปกว่าในฌาปนสถาน พอสตังเหวี่ยงมาเด็กตัวโตก็เอาเท้าเหยียบเหรียญไว้ เช่นมีเหรียญ5ถามว่าที่
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวโทรได้ ไม่เขาอยู่เดี๋ยวกันนะพี่แดงอยู่ตรงแถวไหนอะ ยังหยิบ
ก็ให้นึกถึงว่าบรรพบุรุษของเรานั้นได้สร้างสมคุณงามความดี มากที่สุด 90% อาจารย์
เดิน แถว แถวคู่กันแล้วกัน ส่วนอีกท่านหนึ่งเดินหลังเลย นะจะง่ายกว่า
จะลองซ้อมถวายความเคารพนะ
ลอง แต่มาเดินทำหน้าไปก่อน
ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนพนักงานพระราชสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขต 2 ปฏิบัติหน้าที่แทนพนักงานพระราชพิธีครับ
หีบเพลิงพระราชทานค่ะเดินขึ้นสู่ฌาปนสถานค่ะ ข้าราชการชุดปกติขาวไว้ทุกตั้งสองแถวด้านล่างเลยค่ะไม่ต้องตามขึ้นไปข้างบนนะคะ
ครับเดี๋ยวถ้าพร้อมกันแล้วจะทำความเคารพศพ ด้วยการโค้งคำนับทั้งหญิงและชายพร้อมๆกัน ครับกราบขอบพระคุณขาว
กองเกียรติยศ
จริงๆแล้วชุดปกติขาวเกียรติยศไว้ทุกนี่เขาไม่เรียกว่ากองเกียรติยศ
สมาชิกวุฒิสภาจังหวัดชลบุรีค่ะท่านสวสุรสิทธิ์